สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการมานั่งแกะรอยข้อมูลจากกองเอกสาร แล้วก็รายงานข่าวสารพัดสำนักเลยค่ะ เพื่อหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในโลกใบนี้ วันนี้เรามีหัวข้อที่ต้องบอกว่าดุเดือด ซับซ้อนแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลเลย
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่ใหญ่มากจริง
นั่นก็คือวิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปี 2025 ค่ะ ซึ่งเอาจริง ๆ นะคะ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การเอาปืนมายิงข้ามแดนกันแบบที่เราเคยเรียนในวิชาประวัติศาสตร์ แต่มันดันกระโดดข้ามไปผูกติดกับโลกมืดของอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติแบบแยกกันไม่ออกเลยค่ะ
คือมันเป็นวิกฤตที่มีมิติซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นมากๆครับ ซึ่งภารกิจหลักของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ คือการนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มาต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพใหญ่ทั้งหมด เราจะมาหาจุดตัดระหว่างความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ อาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็บทบาทที่คาดไม่ถึงของภาคประชาชนครับ
น่าสนใจมากค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดเนี่ยผมต้องขอเคลียร์กติกาการคุยกันของเราในวันนี้ก่อนนะครับว่าเราจะนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นกลางที่สุดตามหลักฐานและข้อเท็จจริงที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลทั้งหมด โดยเราจะไม่เข้าไปตัดสินใจแทน ไม่เข้าข้าง หรือว่าสนับสนุนข้ออ้างทางการเมือง หรือแนวคิดชาตินิยมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็ดขาดเลยครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะเวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นมา ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเหตุผลเรื่องการป้องกันตนเอง แล้วก็เรื่องของการถูกละเมิดอธิปไตย หน้าที่ของเราในวันนี้คือกางข้อมูลของทั้งสองฝั่ง ให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ถูกต้องครับ
เพื่อให้แฟร์กับทุกฝ่ายนะคะ ข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยรวบรวมมาจากหลายที่มากเลยค่ะ ตั้งแต่ฐานข้อมูลวิกิพีเดียที่บันทึกลำดับเหตุการณ์การปะทะ รายงานข่าวเชิงลึกจากไทย PBS แนวหน้า สวพ FM 91 รวมไปถึงข้อมูลจากสำนักข่าวที่ตั้งอยู่บนถนนเทพรัตน์อย่างคมชัดลึกด้วยค่ะ ตลอดจนช่อง The Room 44 แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากช่อง YouTube มุมมองข่าวจริงด้วยค่ะ
ข้อมูลแน่นมากครับวันนี้
ใช่ค่ะ โอเค ลองมาแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากคำถามเบสิกที่สุดเลย ไฟสงครามครั้งนี้มันเริ่มปะทุขึ้นมาได้ยังไงคะ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูรากฐานของปัญหาจริง ๆ มันเหมือนรอยร้าวที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมมาเป็นร้อยปีเลยครับ ต้นตอเนี่ยมาจากความคลุมเครือของสนธิสัญญาฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1904 แล้วก็ 1907 นู่นเลย
โห นานมากเลยนะคะ
ครับและพอกระโดดมาในปี 1962 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก ได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่ปมใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่าศาลไม่ได้ขีดเส้นกำหนดเขตแดนในพื้นที่โดยรอบให้ชัดเจนไปด้วยครับ
อ่าฮะ ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ใช่ครับ พื้นที่ทับซ้อนเหล่านั้นเลยกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอแค่ใครสักคนเดินไปสะดุดมันเข้า
แล้วระเบิดเวลาลูกนี้มันก็มาทำงานเอาตอนต้นปี 2025 นี่เองนะคะ สัญญาณเตือนแรกเนี่ย มันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ ด้วยซ้ำ คือในเดือนกุมภาพันธ์มีเหตุการณ์ที่ทหารไทยเข้าไปห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ร้องเพลงชาติที่บริเวณปราสาทตาเมินทม
ฟังดูเผินๆเหมือนแค่การกระทบกระทั่งกันธรรมดานะครับ
ที่ทำให้ความตึงเครียดก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงเดือนพฤษภาคมเลย
ซึ่งเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับ คือจุดที่เริ่มมีการสูญเสีย เกิดการปะทะกันสั้นๆ ประมาณ 10 นาที บริเวณสามเหลี่ยมมรกตทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย
พอมีคนตายปุ๊บคราวนี้เรื่องใหญ่แล้วนะคะ
แน่นอนครับ ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาตอบโต้ข้อมูลกันคนละมุมเลย ฝั่งกัมพูชาบอกว่า ทหารไทยยิงใส่ขณะที่พวกเขาอยู่ในสนามเพลาะ แต่ฝั่งไทยก็ออกมาแย้งว่า พยายามเจรจาให้ทหารกัมพูชาถอยออกไปจากพื้นที่แล้ว แต่กลับถูกอีกฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ก่อน ก็เลยต้องยิงสวนครับ
เดี๋ยวนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้มันก็ดูเหมือนเป็นข้อพิพาทเรื่องดินแดนของทหารตามแนวชายแดนทั่วไป และทำไมจู่ๆวิกฤตนี้มันถึงลุกลามเข้ามากระแทกการเมืองในทำเนียบรัฐบาลไทยจนพังครืนลงมาได้ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ในมิติทางการเมืองช่วงเดือนมิถุนายนครับ คือมันมีคลิปเสียงหลุดออกมาสู่สาธารณะ เป็นการสนทนาทางโทรศัพท์แบบส่วนตัวระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและนายฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาครับ
อ๋อเรื่องนี้นี่เอง
ครับ ซึ่งประเด็นคือ นายฮุนเซนได้นำคลิปเสียงการคุยครั้งนี้ ไปเปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่กัมพูชากว่า 80 คน โดยไม่ได้แจ้งให้ฝั่งไทยทราบล่วงหน้าเลย
โห ผลกระทบจากคลิปเสียงนี่รุนแรงระดับแผ่นดินไหวเลยนะคะ ตลาดหุ้นไทยร่วงดิ่งติดต่อกันถึง 3 วัน พรรคภูมิใจไทยที่ร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนั้น ถึงกับประกาศถอนตัวทันทีเลยค่ะ
ครับ และที่พีคที่สุดก็คือศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้อดีตนายกแพทองธารพ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากมองว่าเป็นการละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรม จากกรณีการสนทนาดังกล่าวนี้แหละครับ
ประเทศไทยเข้าสู่วิกฤตการเมืองเต็มรูปแบบไปเลยนะคะเนี่ย และพอผู้นำประเทศระส่ำระสาย ชายแดนก็ยิ่งเปราะบาง มีการสั่งปิดจุดผ่านแดนหลายแห่งเพื่อตอบโต้กันไปมาด้วย
และเมื่อไม่มีกลไกทางการเมืองที่แข็งแรงพอมาคอยเบรก ทหารในพื้นที่ก็ตึงเครียดถึงขีดสุดครับ จนกระทั่งมาถึงจุดแตกหักในช่วงเดือนกรกฎาคม
เกิดอะไรขึ้นคะช่วงนั้น
มีทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี จนบาดเจ็บสาหัสครับ ทางการไทยกางหลักฐานระบุเลยว่า นี่คือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 ของรัสเซีย
ขออธิบายเสริมให้ทุกท่านที่อาจจะไม่สันทัดเรื่องอาวุธฟังนิดหนึ่งนะคะ ทุ่นระเบิดชนิด PMN2 เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหยียบแล้วตายทันที แต่มันออกแบบมาให้ขาขาดหรือว่าบาดเจ็บสาหัส เพื่อสร้างภาระทางการแพทย์และบั่นทอนกำลังใจของกองทัพค่ะ
ใช่ครับ เป็นอาวุธที่โหดร้ายมาก
ซึ่งทางไทยก็โกรธมากนะคะ และกล่าวหาว่ากัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตวา ซึ่งเป็นข้อตกลงระดับนานาชาติที่ห้ามใช้และห้ามผลิตทุ่นระเบิดสังหารบุคคลพวกนี้ค่ะ
แต่ทางตัวแทนศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชา ก็ออกมาโต้กลับแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับ ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำพร้อมกับอ้างว่ามีภาพในโซเชียลมีเดียที่โชว์ให้เห็นว่าทหารไทยนั่นแหละ ที่เป็นคนเอาทุ่นระเบิดพวกนี้ไปวางเอง
อ้าว โยนกลับมาซะงั้น
แถมยังทิ้งท้ายแรงๆด้วยนะครับว่า ถ้าไทยมั่นใจขนาดนั้นก็ไปฟ้องศาลโลกเอาเองเลย
พอการเจรจาพังทลาย การปะทะใหญ่ก็ระเบิดขึ้นในวันที่ 24 กรกฎาคมเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราอ่านรายงานข่าวของวันนั้นเนี่ย มันเหมือนกำลังดูหนังสองเรื่องที่ฉายพร้อมกันเลยนะคะ
ยังไงครับ
ความเสียหายวงกว้างค่ะ ผลคือมีพลเรือนเสียชีวิตรวมถึงเด็กอายุแค่ 8 ขวบด้วยค่ะ
น่าเศร้ามากครับ ในมุมกลับกันนะครับ ฝั่งกัมพูชาก็รายงานข้อมูลอีกชุดหนึ่งเลย พวกเขาระบุว่ากองทัพไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายรุกราน โดยใช้เครื่องบินรบระดับ F-16 บินล้ำเส้นแบ่งเขตแดนเข้ามาทิ้งระเบิดใส่ฐานที่มั่นของกัมพูชา แล้วก็โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน
หนักเหมือนกันนะคะฝั่งนั้น
ครับ และที่อ่อนไหวที่สุดคือ กัมพูชาตั้งข้อสังเกตว่า การโจมตีทางอากาศของไทย ได้สร้างความเสียหายกับพื้นที่อนุรักษ์ และแหล่งมรดกโลกอย่างปราสาทพระวิหารด้วยครับ
หลังจากนั้นกองทัพไทยก็เปิดปฏิบัติการทางทหารชุดใหญ่เลยค่ะ มีชื่อรหัสว่ายุทธการยุทธบดินทร์ในเดือนกรกฎาคม แล้วตามมาด้วยยุทธการศตวรรษในเดือนธันวาคม เป้าหมายคือการแย่งชิงพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ
ฝั่งไทยสามารถยึดพื้นที่ไหนได้บ้างครับ
ฝั่งไทยรายงานความคืบหน้าว่าสามารถบุกยึดเนิน 350 ปราสาทตาควาย แล้วก็เนิน 500 บริเวณสามเหลี่ยมมรกตมาได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะ ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่าตอนที่ทหารไทยยึดเนิน 500 ได้เนี่ย พวกเขาไปเจอของแปลกปลอมบางอย่างค่ะ
อ่าฮะ
มันคือจรวดต่อต้านรถถังรุ่น GAM 102 ซึ่งเป็นของที่ผลิตในประเทศจีนถูกทิ้งไว้ อาวุธจีนเป็นโผล่ตรงนั้นได้ยังไงคะเนี่ย
เป็นจุดสังเกตที่แหลมคมมากครับ การพบอาวุธจีนในความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเบาะแสสำคัญที่เชื่อมโยงไปสู่เกมภูมิรัฐศาสตร์ที่เราจะคุยกันในช่วงหลังครับ
น่าติดตามมากค่ะ
ซึ่งนอกจากพื้นที่ป่าเขาแล้ว ปฏิบัติการของไทยยังขยายวงไปไกลมาก มีการโจมตีเป้าหมายที่ฝั่งไทยอ้างว่าเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังและคลังแสงของฝั่งตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นสะพาน คลังน้ำมัน หรือแม้กระทั่ง
บ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชาใช่ไหมคะ
ใช่ครับบ่อนคาสิโนเลยครับ ท่ามกลางลูกปืนใหญ่ที่ยิงข้ามไปมาเนี่ย มันมีอีกสงครามหนึ่งที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้กันเลย นั่นคือสมรภูมิบนหน้าจอมือถือ หรือสงครามข่าวสารครับ
โอ้โห สงครามข่าวปลอมนี่ตัวดีเลยค่ะ มีกรณีข่าวปลอมที่ชวนเหวอมาก คือทางกัมพูชากล่าวหาว่ากองทัพไทยใช้อาวุธเคมีค่ะ
อาวุธเคมีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยมีการเอาภาพเครื่องบินที่กำลังทิ้งสารสีชมพูประหลาดๆลงมาเผยแพร่ให้ชาวโลกดู แต่พอนักสืบโซเชียลไปขุดจริง ๆ ปรากฏว่าภาพนั้นมันคือภาพเก่า จากเหตุการณ์เครื่องบินทิ้งสารเคมีดับเพลิง เพื่อสกัดไฟป่าที่รัฐแคลิฟอร์เนียในอเมริกา เมื่อต้นปี 2025 นี้เองค่ะ
นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ความขัดแย้งยุคใหม่ การควบคุมทิศทางของข้อมูล มีความสำคัญเทียบเท่ากับการยึดพื้นที่ทางทหารเลย ผลลัพธ์สุดท้ายจากช่วงเวลาแห่งความโกลาหลนี้ คือมีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่ายรวมกันทะลุ100 คน ประชาชนมากกว่า 500,000 คนตามแนวชายแดน ต้องอพยพทิ้งบ้านทิ้งช่อง
500,000 คนเลยนะคะ
ครับ แล้วกัมพูชาก็ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาซีเกม 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพแบบสายฟ้าแลบเลย โดยให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยครับ
ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะคิดว่า มันก็คือสงครามแย่งชิงดินแดนทั่วไปนี่แหละ แต่พอมันมีการโจมตีเป้าหมายอย่างบ่อนคาสิโนเข้ามาเอี่ยวด้วยเนี่ย มันทำให้ดิฉันสะดุดใจนะคะทำไมทหารต้องไปยิงคาสิโน มันพาเราไปสู่มิติที่สองของวิกฤตนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โลกที่ซ่อนอยู่หลังหมอกควันของปืนใหญ่ คือโลกมืดของธุรกิจสีเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ ซึ่งข้อมูลจากไทย PBS ได้เปิดเผยรายงานที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ขัดแย้งกันยังไงคะ
คือในขณะที่ทางการกัมพูชายืนยันหนักแน่นว่า ประเทศของตนไม่มีตึกคอลเซ็นเตอร์อยู่เลย แต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยกลับกางแผนที่ออกมาพร้อมระบุพิกัดชัดเจนเป๊ะๆถึง 59 แห่งครับ
โอ้โห 59 แห่งเลยนะคะ
และที่น่าขนลุกคือ แค่ในเมืองปอยเปตเมืองเดียว มีตึกพวกนี้กระจุกตัวอยู่ถึง 33 แห่ง อาคารที่คนในวงการรู้จักกันดีก็เช่น ตึกซานโฮ หรือตึกบ่อตกปลา ซึ่งธุรกิจพวกนี้ยังคงเดินหน้าหลอกเงินคนต่อไป แบบไม่สนความขัดแย้งทางทหารข้างนอกเลยครับ
แล้วสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าข้างในนั้นมันนรกชัดๆ ไม่ใช่ภาพถ่ายดาวเทียมหรอกนะคะ แต่คือคำให้การของคนที่รอดตายหนีออกมาได้ค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่ฟังแล้วหดหู่มาก เป็นหญิงสาวชาวราชบุรี เธอถูกหลอกผ่านแอดมินเพจขายเสื้อผ้าไปทำงานแพ็คของที่ปอยเปต
อืม มุกคลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พอข้ามฝั่งไปปุ๊บ ความจริงปรากฏว่าเธอถูกบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พอเธอไม่ยอมหลอกคนไทยด้วยกัน เธอก็ถูกทิ้งให้อดอยาก จนสุดท้ายเธอตัดสินใจว่ายน้ำข้ามคลองแนวชายแดนหนีตายกลับมา ทั้งๆที่ตัวเธอเองว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ลองนึกภาพตามนะ คนเราต้องสิ้นหวังและหวาดกลัวขนาดไหน ถึงยอมโดดลงน้ำทั้งที่รู้ว่าตัวเองอาจจะจมน้ำตาย
โอ้โห คนที่หนีรอดมาได้นี่ถือว่าปาฏิหาริย์มากนะครับ เพราะถ้าเราไปดูข้อมูลที่เจาะลึกจากช่อง YouTube มุมมองข่าวจริง มีการสัมภาษณ์เหยื่อที่ชื่อโตโต้ เขาเล่ากระบวนการที่ฟังแล้วขนลุกเลยครับ
เขาเล่าว่ายังไงบ้างคะ
เต็ม มีสคริปต์ให้ท่อง ถ้าใครหัวแข็ง พยายามหนี หรือทำยอดไม่ได้ตามเป้า บทลงโทษมันไม่ใช่แค่การดุด่า แต่มันคือการทรมานครับ
ทรมานยังไงคะ
โตโต้ถูกตีด้วยท่อนเหล็กจนแผลเปิดกว้าง ถูกช็อตด้วยกระบองไฟฟ้าในปาก และที่สดิสมุดสุดๆ คือการถูกจับแก้ผ้าจนล่อนจ้อน แล้วเอาไปขังไว้ในห้องแอร์ที่เปิดอุณหภูมิ 16 องศาเซลเซียสครับ
นี่มันไม่ใช่แก๊งต้มตุ๋นธรรมดาแล้วนะคะ มันคือค่ายกักกันและการค้ามนุษย์ชัดๆเลย แต่ที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ โครงสร้างการบริหารของพวกนี้มันมีความเป็นมืออาชีพแบบบิดเบี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนี้ใช้โมเดลธุรกิจที่ผมขอเรียกว่า สตาร์ทอัพสาย dark คือมีโครงสร้างองค์กรที่ชัดเจนมากในตึกขนาดใหญ่ อย่างเช่น Golden Casino ที่มีความสูง 3 ชั้น หรือบางแห่งเป็นตึกสูงถึง 25 ชั้นในปอยเปตเลยนะครับ
สูงมากจุคนได้เป็นพันเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ พวกเขาแบ่งโซนนิ่งในตึกแบบจิตวิทยาเลยนะ มีสิ่งที่เรียกว่าห้องดำ เอาไว้สำหรับกักขังและทรมานคนที่ทำยอดไม่ได้ เอาไว้เชือดไก่ให้ลิงดู แต่ในตึกเดียวกันนั่นแหละ ก็มีโซนที่เรียกว่า ห้องแห่งความสุข
ห้องแห่งความสุขคืออะไรคะ
ข้างในมีทั้งคาราโอเกะ แหล่งมั่วสุมยาเสพติด และบริการทางเพศครับ เอาไว้เป็นรางวัลโบนัสให้พนักงานที่ทำยอดทะลุเป้า มันคือระบบนิเวศที่ใช้ทั้งความกลัวและความโลภในการควบคุมมนุษย์อย่างเบ็ดเสร็จครับ
แล้วปัญหาคือ อาณาจักรความชั่วร้ายพวกนี้ มันไม่ได้ปักหลักอยู่กับที่นะสิคะ มันพร้อมจะระบาดข้ามพรมแดนตลอดเวลา มีรายงานข่าวชิ้นหนึ่งจากสวพ FM91 ที่ดิฉันว่าสะท้อนภาพนี้ได้ดีมาก เป็นปฏิบัติการที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตั้งชื่อว่า ขุดบ่อล่อปลา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2025 ค่ะ
ปฏิบัติการนี้เป็นยังไงครับ
ตำรวจไทยบุกเข้าไปในพูลวิลลาหรูแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรี จับคนจีนได้ 6 คน พอสอบสวนถึงรู้ว่า คนกลุ่มนี้คือแก๊งธุรกิจสีเทาที่หนีการกวาดล้างมาจากฝั่งเมียนมา นั่งเครื่องบินผ่านทางมาเลเซีย แล้วแฝงตัวมาเช่าพูลวิลลาในไทย เพื่อใช้คอมพิวเตอร์ทำบัญชี และประชุมออนไลน์จัดการเครือข่ายต่อหน้าตาเฉยเลยค่ะ
เคสนี้บอกอะไรเรา มันบอกเราว่า ขณะที่ทหารของสองประเทศกำลังตรึงกำลังสู้รบกันเพื่อแย่งชิงเส้นพรมแดน แต่สำหรับองค์กรอาชญากรรมพวกนี้ พรมแดนประเทศมันไม่มีอยู่จริงครับ
จริงค่ะ ย้ายไปไหนก็ได้
พวกเขาข้ามไปข้ามมาได้อิสระมาก ซึ่งนี่แหละที่ทำให้ผู้นำระดับประเทศ เริ่มตระหนักว่าลำพังแค่เอารถถังไปจอดขู่กันที่ชายแดน มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนำมาสู่ความเคลื่อนไหวทางการทูตครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคม 2025 ที่เรียกว่า สนธิสัญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ครับ
ข้อตกลงนี้มีความสำคัญยังไงคะ แล้วก็มีใครเป็นโต้โผใหญ่บ้าง
เป็นการนั่งโต๊ะเจรจาตกลงร่วมกันระหว่างนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลของไทย และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน่ของกัมพูชาครับ แต่ที่ทำให้โลกจับตาคือ คนที่มานั่งเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยและเป็นพยาน คือโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ และอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียครับ
ระดับโลกเลยนะคะนั่น
ครับ ซึ่งความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดของข้อตกลงนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการถอนทหารออกจากพื้นที่ทับซ้อนนะครับ แต่คือการที่ไทยและกัมพูชาตกลงตั้งชุดเฉพาะกิจ ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมกัน โดยมีเส้นตายว่าต้องเห็นผลภายใน 2 สัปดาห์
แล้วได้ผลไหมคะ
มัน work มากครับ เพราะแค่ออกปฏิบัติการรอบเดียว ก็สามารถบุกเข้าไปช่วยคนไทยที่ถูกขังอยู่ออกมาได้ถึง 109 คนเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ พอมีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์และประเทศมหาอำนาจโผล่เข้ามาเนี่ย ดิฉันต้องขอถามในมุมของภูมิรัฐศาสตร์โลกเลย สหรัฐหรือแม้แต่จีนเนี่ยเขาเข้ามามีบทบาทหรือได้ประโยชน์อะไรจากการที่ไทยกับกัมพูชาดีกัน แล้วจำได้ไหมคะ ที่เราคุยกันตอนต้นว่า ทหารไทยไปเจอจรวดต่อต้านรถถังของจีนที่เนิน 500 เนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คะ
เป็นการเชื่อมโยงที่เยี่ยมมากครับ ถ้าเราถอยออกมามองกระดานหมากรุกโลก สหรัฐมองว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนออนไลน์พวกนี้คือแหล่งฟอกเงินชั้นดีของทุนจีนสีเทา ซึ่งหลายกลุ่มเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่สหรัฐคว่ำบาตรอยู่แล้ว
อ๋อ ก็เลยอยากให้จัดการ
ใช่ครับ ดังนั้นการสนับสนุนให้ทลายรังพวกนี้ถือเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงศัตรูของสหรัฐทางอ้อม ส่วนจีน จีนอยู่ในจุดที่ย้อนแย้งและเล่นบทยากที่สุดครับ
ยังไงคะ จีนก็ปราบปรามคอลเซ็นเตอร์หนักไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ ด้านหนึ่ง จีนคือผู้เสียหายอันดับหนึ่ง คนจีนโดนหลอกเอาเงินไปมหาศาล รัฐบาลจีนก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยไทยกวาดล้างทุนจีนสีเทาแบบเอาจริงเอาจัง
แล้วอีกมุมหนึ่งล่ะคะ
ในอีกมุมหนึ่ง จีนมีผลประโยชน์การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั่วอาเซียนมหาศาลครับ ถ้าไทยกับกัมพูชาทำสงครามสเกลใหญ่ มันจะกระทบเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจีนทันที นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมจีนถึงพยายามต่อสายตรงหาผู้นำทั้งสองประเทศ เพื่อขอให้เบรกการสู้รบ
แล้วเรื่องอาวุธที่เจอที่เนิน 500 ล่ะคะ
ส่วนเรื่องอาวุธจีนที่ไปตกอยู่กับฝั่งกัมพูชา มันก็สะท้อนถึงการแผ่อิทธิพลทางทหาร และการขายอาวุธของมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ครับ ซึ่งมักจะซ้อนทับอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งเสมอๆ
เข้าใจเลยค่ะ คือมหาอำนาจต่างก็มีไพ่หลายใบในมือ ทีนี้ขยับจากเวทีโลกมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราบ้างนะคะ วิกฤตครั้งนี้ภาคเอกชนไม่ได้รอให้รัฐบาลสั่งอย่างเดียวนะคะ
ภาคเอกชนทำอะไรบ้างครับ
อย่างค่ายมือถือ True Corporation เขาตัดสินใจงัดมาตรการขั้นเด็ดขาดออกมาเลยค่ะ คือการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและเครือข่ายมือถือ 100%ตามพื้นที่แนวชายแดนที่เป็นจุดเสี่ยง เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงการสื่อสารของตึกคอลเซ็นเตอร์พวกนั้น นอกจากนี้ยังเอาเทคโนโลยี AI และ Data Analytics มาสแกนหาซิมม้าด้วยค่ะ
อธิบายคำว่าซิมม้าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มันก็คือการที่มิจฉาชีพไปจ้างให้ชาวบ้านตาสีตาสา เอาบัตรประชาชนไปเปิดซิมโทรศัพท์ให้ เพื่อเวลาโทรไปหลอกเงินคนอื่น ตำรวจก็จะตามจับได้แค่ชาวบ้านรับจ้างเปิดเบอร์ แต่สาวไม่ถึงตัวการใหญ่ครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทาง True เขาก็ตั้งหน่วยงาน True Cyber Safe ขึ้นมาบล็อกซิมพวกนี้แบบเรียลไทม์เลย ถือเป็นการใช้อาวุธทางเทคโนโลยีสู้กลับ แต่ไฮไลท์ที่ดิฉันว่าแปลกประหลาดแต่น่าทึ่งที่สุดในความขัดแย้งนี้คือบทบาทของภาคประชาชนค่ะ
ผมพอจะเดาออกแล้ว
จากรายงานของแนวหน้าแล้วก็ช่องเดอะรูม 44 นะคะ คงไม่มีใครไม่พูดถึงการลงพื้นที่ของกันจอมพลังที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วค่ะ ลองคิดภาพตามนะคะ ในช่วงเทศกาลฮาโลวีน แทนที่จะจัดงานปาร์ตี้ธรรมดา ทีมงานของเขาไปตั้งจอหนังกลางแปลงขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางฝั่งกัมพูชา ฉายหนังผีนานาชาติ แล้วเอาลำโพงตัวใหญ่ ๆ หันไปเปิดเสียงผี เสียงคนกรีดร้องหลอนๆ ข้ามแดนไปตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยในทางทหารมันคือ psychological warfare หรือการสงครามจิตวิทยาแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ผลคือมันปั่นประสาทอีกฝั่งได้สำเร็จจริง ๆ จนทางการกัมพูชาทนไม่ไหว ต้องทำหนังสือไปร้องเรียนถึงสหประชาชาติ หรือ UN เลยทีเดียวนะครับ ว่าการฉายหนังผีเนี่ยเป็นการกระทำที่ยั่วยุ และก่อกวนความสงบ
มูลนิธิของเขายังระดมทุนจัดหาโดรนจับความร้อนหรือ thermal drone จำนวนหลายสิบลำ ส่งมอบให้ทหารไทยแนวหน้า เอาไปบินลาดตระเวนหาพิกัดศัตรูในเวลากลางคืนด้วยค่ะ
อันนี้สุดยอดมากครับ
เหตุผลที่ภาคประชาชนต้องลงมือเอง เพราะกระบวนการตั้งเบิกงบประมาณ และการจัดซื้อของระบบราชการมันล่าช้า มีขั้นตอนเยอะเกินไปไม่ทันกินกับการรบจริงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ถึงขั้นที่นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลออกปากชมเลยนะคะ ว่าตัวท่านเองตอนลงพื้นที่ชายแดน ไปกี่ที่ก็เจอแต่รถของทีมงานนี้ไปถึงก่อนตลอด
ทำงานเร็วกว่าภาครัฐอีกนะครับ
ใช่ค่ะ จนท่านยอมรับเลยว่า คนคนเดียวที่มีเครือข่ายภาคประชาชน แอบทำงานด้วยรวดเร็วและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยคล่องตัวกว่ากลไกรัฐตั้งเยอะค่ะ
เหตุการณ์โดรนจับความร้อนนี้ สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ในสภาวะวิกฤตที่ต้องการการตัดสินใจในเสี้ยงวินาที ความคล่องตัวคือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย ถ้าเราถอยออกมาสรุปบทเรียนจากวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาปี 2025 ทั้งหมด สิ่งที่มันบอกเราอย่างชัดเจนที่สุดก็คือ นิยามของคำว่าสงคราม มันถูกฉีกทิ้งไปแล้วเรียบร้อยครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
สงครามยุคนี้ไม่ใช่แค่การระดมพลฐานราบ เดินเท้าข้ามชายแดนแบบเมื่อก่อน แต่มันผสมผสานตั้งแต่การปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ การห้ำหั่นกันด้วย AI เพื่อบล็อกสัญญาณโทรคมนาคม ไปจนถึงการเอาหนังผีมาฉายเพื่อทำสงครามจิตวิทยา นี่คือสมรภูมิแบบไฮบริดที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากค่ะ และนี่นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะทิ้งท้าย ให้ทุกท่านที่ติดตามเรื่องนี้ได้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะคะ ลองจินตนาการดูนะคะ ในขณะที่กลไกของรัฐ กองทัพและนักการทูต ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการจัดเตรียมเอกสารเจรจาต่อรอง ผ่านข้อพิพาทมากมายกว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ แต่ในทางกลับกัน เมื่อความลับรั่วไหล แก๊งอาชญากรคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ กลับสามารถถอดปลั๊กเซิร์ฟเวอร์ อพยพคนนับร้อย และย้ายฐานปฏิบัติการทั้งตึกไปตั้งต้นใหม่ในอาคารที่ห่างออกไป 3 กิโลเมตรได้เสร็จสิ้นภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ราวกับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่คล่องตัวที่สุดในโลก
น่ากลัวมากครับ ถ้ามองมุมนี้
ใช่ค่ะ คำถามคือ ในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อเทคโนโลยีอย่าง AI ก้าวหน้าไปจนขีดสุด แนวพรมแดนที่เราขีดเส้นแบ่งไว้บนแผนที่ รวมถึงสนธิสัญญาทางทหารแบบดั้งเดิมหนาๆเป็นร้อยหน้า มันจะยังคงมีความหมายอะไรอยู่อีกไหมคะ ในเมื่อศัตรูที่แท้จริงและอันตรายที่สุด อาจไม่ใช่กองทัพของประเทศเพื่อนบ้านที่ใส่เครื่องแบบ แต่เป็นเครือข่ายไร้พรมแดนที่ปรับตัวและวิวัฒนาการได้เร็วกว่ากฎหมายทุกฉบับบนโลกใบนี้รวมกัน ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแกะรอยข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ